สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิกทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo กับพี่หมออีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้เป็นการอ่านดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่าจะยังไม่ใช่การอ่านภาพรวมสี่เรื่องหลักนะคะทุกคน อันนั้นพี่หมอจะออกช่วงเดือนธันวาฝากทุกคนติดตามกันด้วย ส่วนหัวข้อของคลิปนี้นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงสำคัญและความสำเร็จของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีโอกาสนะคะเกิดขึ้น เกิดเรื่องราวนะคะอะไรขึ้นกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกได้บ้างนะ เราจะเริ่มเปิดกันที่การเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นคิงดาบ หกถ้วย ห้าถ้วย เจ็ดไม้ แปดไม้ ควีนถ้วยค่ะ เจ็ดเหรียญ คิงถ้วย เจ็ดถ้วย และเก้าถ้วยนะคะ สังเกตง่ายมากเลยนะคะทุกคนเรามองโฟกัสที่ไพ่ใบแรกแล้วก็ใบสุดท้ายนะ ต้องบอกว่าในปีนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ค่อนข้างโดดเด่นนะ จะบอกว่า ในปี หกเจ็ด ถ้าคุณเป็นคน อมทุกข์ เศร้า มีปัญหา เก็บกด เครียด กดดัน แล้วแต่ แต่ต้องเป็น part ไม่ดีนะ พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มันจะค่อยๆ หายออกไปจากชีวิตเรา มันจะไม่ได้เปลี่ยนแบบปุบปับฉับพลันนะ แต่พี่หมอมองว่า พิจิกหลายๆคนเนี่ย เหมือนเครียดน้อยลงนะคะ กดดันตัวเองน้อยลงนะคะ ปล่อยวางมากขึ้น มีความสุขกับตัวเองมากขึ้น มีความสุขกับคนรอบข้างมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้นก็ได้นะ ในแง่ของประเด็นแบบงานเงินความรักความสัมพันธ์เนี่ย พี่หมอมองว่ามันเป็นปีที่ทุกๆเรื่องไปพร้อมๆกันกับการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเองก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณมีปัญหาความรักเนาะมาใน part ที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องของความหึงหวง คนรักคู่ครองของเราเนี่ยชอบทำพฤติกรรมให้เรารู้สึกแบบเป็นกังวลหรือว่ารู้สึกแบบ หึงเขาอะหรือเขากลับกันก็ได้นะ เขาชอบเข้ามาควบคุมเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ในปี หกแปด เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถามว่า พฤติกรรมเขาเปลี่ยนหรอ ไม่ใช่ แต่เป็นที่ตัวเรานั่นเองนะคะ ก็คือชาวราศีพิจิกเนี่ยรักตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะ เราก็จะปล่อยวางพฤติกรรมของแฟนเราคู่ครองเราเนี่ย ลงได้นะในพฤติกรรมไม่ดีที่เขาทำกับเราอะแต่จะไม่ได้ไปถึงขั้น มันจะต้องไม่ใช่ร้ายแรงนะทุกคน ถ้าเกิดว่าในปี หกเจ็ด นะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic ระดับที่แบบว่าเขาชอบทำร้ายร่างกาย เขาชอบแบบนอกใจอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ใช่ part นั้นนะทุกคน มันจะต้องเป็น part แบบเล็กๆน้อยๆ แต่มันเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยค่ะ พอเข้าสู่ปี หกแปด เนี่ย มันก็จะดีขึ้น คนรักคู่ครองเนี่ยมีความใส่ใจเรามากขึ้นนะคะ ดูแลเอาอกเอาใจใส่เรามากขึ้นแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือการยกตัวอย่างนะ หรือสายคนโสดนะคะ ในปีก่อนๆนะ หรือ อ่า หรือปี หกเจ็ด เนี่ย คุณเนี่ยรู้สึกว่าความรักเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลยนะ ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในหัวเราเลย แต่จะบอกว่าในปี หกแปด เนี่ย คุณจะเปลี่ยนความคิดตัวเองนะ จะเริ่มสนอกสนใจความรักมากขึ้นนะคะ มีคนวิ่งเข้ามาหาเราเยอะขึ้น มีคนมาเอาใจเรา มีคนมาตามจีบเราเนี่ยเยอะขึ้นด้วยนะคะ มีตัวเลือกเยอะมากๆเลย จะบอกให้ ในปีนี้เรื่องของ ความรักเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่แบบว่าไม่โสดอีกแล้วอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ก็คล้ายกันค่ะ ในปีก่อนๆเนี่ย เราทำงานด้วยความกดดันนะคะ รู้สึกว่าอยากจะประสบความสำเร็จแล้วเราจะต้องแบบ ควบคุมทุกสิ่งอย่างให้ได้ หรือแม้กระทั่งแบบกดดันตัวเอง อยากจะพาตัวเองเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ จริงๆ พี่หมอมองว่าถ้ามันเปิดประเด็นมาด้วยไพ่คิงดาบอะตัวคุณเองเนี่ยประสบความสำเร็จในในระดับหนึ่งแล้วนะ เพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่ถูกใจเราขนาดนั้นนะคะ พอมาสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่หมอมองว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้หมดความพยายามนะ แต่ว่า มันเป็นการพยายามที่ ที่ไม่กดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ คือมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นนะ อันนี้คือสิ่งที่เห็นแบบหลักๆเลยอะ มันไปออกที่เรื่องของความสุขซะมากอะค่ะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าไม่ว่ามันจะราบรื่นหรือไม่ราบรื่นไม่เกี่ยว แต่มันอยู่ที่ตัวเราที่ mindset เรานะคะ มันมีความคิดที่เปลี่ยนไป แล้วก็มันมีพฤติกรรมนะคะ มีการปรับตัวที่ดีขึ้นกับอะไรหลายๆอย่าง ก็ทำให้ปีนี้ มันเหมือนกับ ถ้ามองแบบความสุขมวลรวมอะชาวราศีพิจิกอะมีความสุขมากเลยอะในปีหกแปด อันนี้คือสิ่งที่พี่หมอเห็นแบบเป็นประเด็นหลักๆเลยนะ มองว่าตัวเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นกับอะไรหลายๆอย่างในหลายๆเรื่อง ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ถ้ามันจบด้วยไพ่เก้าถ้วยขนาดนี้นะ พี่หมอมองว่าปีนี้ก็จะมีการเงินที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเช่นกันนะคะ ในปีก่อนๆเนี่ย เราเนี่ยจะต้องแบบอ่ะถ้าเป็นใน part ของรายรับเนาะเราเนี่ยต้องทุ่มเทเวลาของเรานะ เราจะต้องแบบว่าทุ่มเทศักยภาพของเรา เราเนี่ยหรือเรากดดันตัวเองนะคะ เรามีเป้าหมายแล้วเราก็อยากจะทำมันให้ได้ ซึ่ง กว่ามันจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ในปีก่อนๆเนี่ยพิจิกเหนื่อยมาก แต่พอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถามว่าเราลดศักยภาพตัวเองหรอ ไม่นะคะ เรา ขยันน้อยลงหรอ โอ้ไม่เลย ในไพ่ก็ยังขยันเหมือนเดิมนะคะ แต่เราแค่เปลี่ยนความคิดมุมมองหรือว่าเราลดความเครียดความกดดันลง ปรากฏว่าเราไปมีความสุขกับการทำงาน อันนี้เราไล่กันมาเนาะ เรามีความสุขกับการทำงานมากขึ้น เงินมันก็มาได้ ไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะ การเงินเนี่ยพี่หมอมองว่าต่อให้เราไม่เครียดอะไรปีนี้เราก็จะผ่านทุกสิ่งอย่างไปได้ไม่เหมือนปีก่อนๆเนาะ เรามันจะต้องผ่านความเครียดก่อน แต่ปีนี้ไม่ใช่แล้ว นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นนะคะ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงสำคัญของชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิก ก็คือตัวเราเองนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองก่อนเป็นลำดับแรกแล้วสิ่งต่างๆที่เราคิดนะคะ มันก็เกิดตามมา เพราะฉะนั้นปีนี้คุณมีเป้าหมายอะไรนะคะ คุณแค่โฟกัสมันแล้วก็ลงมือทำมันแบบ แบบไม่เครียดอะแบบไม่กดดันตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ปิดโอกาสตัวเองด้วยนะ มันมีไพ่ห้าถ้วย อันเนี้ยเป็นไพ่ที่แบบว่าถ้าเรามัวแต่โฟกัสปีก่อนนะเออ สิ่งที่เราพลาดไปในปีหกเจ็ด คุณจะพลาดปีหกแปด เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนวิธีคิด แล้วก็มีความสุขกับแต่ละวันของตัวเอง แต่ละเรื่องที่มันเข้ามาให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะแฮปปี้ได้เอง การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นของมันเองนะ อ่ะ ทีนี้เรามาส่องความสำเร็จค่ะ ความสำเร็จนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิก ให้เห็นอะไรบ้าง เห็นไหม ขึ้นเดทเป็นใบแรกเชียว เหมือนกับ เหมือนกับคำทำนายเรื่องการเปลี่ยนแปลงมันโยงกันเหมือนกันนะคะ เอามีเด็กถ้วย คนโสดพี่หมอว่าไม่โสดนะ หรือแบบเริ่มที่จะมองหาใครอะไรอย่างเงี้ยในปีนี้นะคะ อ่า การเงินมาออกที่ความสำเร็จให้เห็นกันนะคะทุกคน ไม่ต้องตกใจแล้วนะ แปดไม้ก็ยังมาค่ะ เวลาเรามองหาการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วแปดไม้ออกอะ สำหรับพี่หมอมันเป็นอะไรที่แบบดีมากจริงๆ Chariot นะคะ สิบไม้ เก้าดาบ แต่ก็ยังไม่วายตามมากดดันตัวเองอยู่ในเรื่องของความสำเร็จอยู่ดีเนาะ ทั้งๆที่ไพ่เขาบอกว่าเราเนี่ยไม่ต้องเครียดอะไรก็ได้นะคะ เก้าถ้วยเขาตามเรามาค่ะทุกคน ใบสุดท้าย Hermit มีน้องๆนักเรียนนักศึกษาฟังพี่หมออยู่หรือเปล่านะ ถ้ามีน้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือใครก็ตามที่ทำงานแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่ามีความคิดอยากศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเองเพิ่มเติมเพิ่มเติมเสริม skill ให้กับตัวเองนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลิ้นพันกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้น เอาเรื่องนี้ก่อนเลยเป็นเรื่องแรกนะคะ จบการศึกษาหรือว่าพัฒนาตัวเองอ่ะ มัน มันเด่นเรื่องนี้เป็นลำดับแรกนะคะ มันก็จะไปตรงกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงพอดีเลยเนาะ การเปลี่ยนแปลงมันก็คล้ายๆกับการพัฒนาตัวเอง ถูกไหม จากคนที่เครียดเป็นไม่เครียด จากคนที่อมทุกข์เป็นไม่ทุกข์ จากคนที่กดดันตัวเองก็เป็นคนที่ชิลมากขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าการพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจะประสบความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้นะ เราดูอย่างนี้ก็ได้ค่ะ จากไพ่สิบไม้ ไพ่เก้าดาบ เรากลายมาเป็นไพ่สามถ้วย เรากลายมาเป็นไพ่เก้าถ้วย นี่ถือว่าเป็นคนที่ปล่อยวางอะไรได้มากขึ้นนะคะ มีความสุขกับตัวเองมากขึ้น อันนี้คือเด่นจริงๆ เหมือนเขาไม่ย้ำเรื่องการเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันคือสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ พยายามเปลี่ยนตัวเองให้ได้ ถ้าคุณเป็นพิจิก ประเภทที่อมทุกข์ เป็นพิจิก ประเภทที่แบบเหมือนตรึงตัวเองไว้กับเรื่องทุกๆ เรื่องเศร้าๆ เรื่องไม่ดีเนี่ย คุณจะต้องจบสิ่งนั้นในปี หกเจ็ด ทิ้งมันไว้ อย่าแบกมันมาในปี หกแปด แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้แทบทุกเรื่องเช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าให้พี่หมอเจาะประเด็นลงไปแบบลึกซึ้งลงไปอีกเนี่ย พี่หมอมองว่าปีนี้นะคะ นอกจากเรื่องของโอกาสในการสำเร็จการศึกษาการพัฒนาตัวเองนะคะ เป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้น เรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย พี่หมอก็รู้สึกว่า โดดเด่นเหมือนกันนะเป็นปีที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบตัวเนี่ยให้การสนับสนุนเราเป็นอย่างดีในปีก่อนๆเนี่ยชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาด้วยตัวของคุณเองนะคะ แต่ปีนี้มันเหมือนกับว่าเป็นปีที่มีคนเนี่ยช่วยเหลือ support แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยเข้าใกล้ความสำเร็จหรือสำเร็จไปเลยเนี่ยได้ง่ายขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแต่มันจะเวลาเราพูดว่ามีคนช่วยเหลือนั่นหมายความว่าตัวเราก็ยังเป็นเป็นเหตุผลหลักเนาะที่จะพาตัวเองเนี่ยไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นเรายังคงต้องทำต่อไปนะคะ ความสำเร็จในเรื่องการงานก็จะมาในลักษณะของการได้เลื่อนขั้นนะคะการได้โยกย้ายการเปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรที่ดีกว่าจะเป็นแบบนี้เสมอในปีหกแปดนี่คือความสำเร็จหนึ่งส่วนการเงินนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่มีการใช้จ่ายได้เขาเรียกว่ามีความสำเร็จทางการเงินในลักษณะของสภาพคล่องพี่หมอเนี่ยมองว่าเป็นปีที่เราเนี่ยประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการบริหารการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยมันเป็นเหมือนถ้าเราวางเป้าหมายเอาไว้อะค่ะเราจะทำได้ตามเป้าหมายนั้นในปีหกแปดเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วนะว่าเป้าหมายทางการเงินของคุณเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะส่วนความรักนะถึงแม้ว่ามันจะมีไพ่เด็กถ้วยขึ้นกำกับอยู่นะคะแต่พี่หมอกลับมองว่าปีนี้เป็นปีที่เราแค่ประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ใครหรือว่ามีใครเข้ามาให้เราเนี่ยได้เรียนรู้แต่พี่หมอยังไม่เห็นถึงโอกาสพัฒนาขนาดนั้นมันจะช้าหน่อยนะคะมองว่าปีนี้เป็นเป็นปีที่ประสบความสำเร็จในแง่ที่เราไม่เหงาแล้วกันเออเอา part นี้ดีกว่านะไม่ได้เหงาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวเออเนี่ยคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภนะต้องบอกว่ามันยังไม่โดดเด่นขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นอยากให้ไปรอฟังแต่ละเดือนแล้วกันเนาะถ้าเดือนไหนมันขึ้นก็ค่อยไปรอลุ้นกันในเดือนนั้นแต่ว่าถ้าเอาแบบตลอดปีเนี่ยพี่หมอมองว่าโชคลาภเนี่ยมันยังไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ ปีนี้ใครมีเป้าหมายเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวเรื่องของการซื้อรถนะขอขอสองเรื่องนี้นะคะหลักๆซึ่งมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่ายังยังไม่เกิดขึ้นเนาะมีมาตั้งแต่แบบหลายปีแล้วก็ได้ค่ะอยากไปเที่ยวต่างประเทศแต่ขอเป็นประเทศใดประเทศหนึ่งหรือว่าที่ใดที่หนึ่งแล้วกันเนาะที่มันเป็นที่ที่แบบว่าต้องใช้เงินเยอะหรือว่าต้องใช้เวลา เยอะจริงๆกับการที่จะไปที่นั่นนะคะเหมือนมันมีปัจจัยหรือว่ามีมีเงื่อนไข ที่ทำให้เราไปไม่ได้อะเออจะเรื่องเงินก็ได้เวลาก็ได้อะไรก็ได้ได้หมดมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะได้ไปในสถานที่นั้นค่ะอันนี้คือสิ่งที่เห็นแล้วก็เรื่องของการซื้อรถนะเหมือนกันเลยค่ะในปีก่อนๆเนี่ยเรามีแพลนเรื่องนี้แล้วเราก็พับโครงการเก็บไปหรือว่าเคยไปทำเรื่องแล้วนะคะเคยยื่นเรื่องไปแล้วผ่านไฟแนนซ์แล้วมันไม่ผ่านอะไรก็ตามมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเกณฑ์รวมถึงการโยกย้ายที่อยู่ขอเป็นการโยกย้ายนะถ้าเป็นเกี่ยวกับที่อยู่เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ใช่การซื้อบ้าน เว้น เว้นเออแต่ถ้าซื้อบ้านอ่ะมันก็ต้องย้ายเนาะ <laughs> ย้ายเข้าบ้านใหม่ อืม แต่ไม่รู้อ่ะพี่หมอมองว่าซื้อบ้านมันไม่เด่นอ่ะงั้น ย้ายอ่ะ ย้ายอ่ะยังไงย้ายแน่ค่ะในในเรื่องการโยกย้ายที่อยู่เนี่ยถ้าใครเนี่ยมีความคิดแล้วปีก่อนไม่ได้ย้ายนะคะอยากย้ายบ้านนะปีนี้ได้ย้ายนั่นแปลว่าถ้าเป็นเรื่อง เรื่องย้ายเข้าบ้านใหม่แปลว่าบ้านบ้านหลังนั้นซื้อไว้นานแหละอืมเพราะว่าปีนี้พี่หมอมองว่ามันไม่ใช่ปีที่เด่นในเรื่องของการซื้อบ้านนะคะ เออไม่รู้นะแต่มองว่ามันเด่นมันเด่นเรื่องการย้ายเดี๋ยวเรารอฟังแล้วกันเนาะรอฟังในแต่ละเดือนมันอาจจะขึ้นมาในแต่ละเดือนเพราะว่านี่คือภาพรวมนะคะเป็นภาพรวมก็อันนี้แหละเป็นความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกถือว่าเป็นปีที่ดีนะสำหรับพี่หมอเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งสิ้นนะคะไม่ได้แบบมีใครเข้ามาทำให้ชีวิตเราเนี่ย มันตกต่ำหรือดีขึ้นแต่ว่ามันเป็นตัวเราเองที่เราจะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จหรือการเปลี่ยนแปลงยังไงซึ่งไพ่เขาเห็นแล้วว่าพิจิกทำได้ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวเราการกระทำเราล้วนๆนะคะอย่ามัวแต่ไปผิดหวังกับอะไรก็ตามที่มันไม่เกิดขึ้นในปีหกเจ็ดเชื่อพี่หมอมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราค่ะเราต้องเริ่มต้นใหม่เท่านั้นนะคะ อ่ะอันนี้ก็จบแล้วค่ะสำหรับ special คลิปนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสำคัญและความสำเร็จส่วนใครนะคะรอฟังภาพรวมนะการงานการเงินความรักสุขภาพของปีหกแปดก็รอติดตามกันค่ะคลิปจะทยอยออกมาในช่วงเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็ ดวงประจำเดือนธันวาก็กำลังจะตามหลังจากที่คลิปของ special คลิปนี้ลงไปเนาะก็จะมีดวงประจำเดือนธันวาการงานการเงินความรักสุขภาพเหมือนเดิมนะคะก็ฝากให้ติดตามกันนะคะคลิปที่เกี่ยวข้องกับปีหกแปดเนี่ยยังมีเรื่องไตรมาสด้วยนะก็อยากฝากทุกคนด้วยนะทำค่อนข้างแบบเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่า มองว่ามันไม่ซ้ำซ้อนกันขนาดนั้นค่ะยังไงก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามกันด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะชาวพิจิกสวัสดีค่ะ